ว่ามันคือวิกฤตของประเทศเลยครับ คนติดเตียง คนป่วย กองทุนสุขภาพระเบิด ประกันสังคมระเบิด ถ้าเราไม่ redefine social contract เด็กเกิดใหม่ไม่มีแล้ว คนเสียชีวิตมากกว่าคนเกิด คนเกิดก็เกิดแบบติดเตียงมากขึ้นเรื่อยๆ environment ก็ไม่ได้ช่วยเลย เข้าไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหยิบอะไรแต่ละอย่างก็ทำร้ายร่างกายหมดทุกอย่าง ความรู้ความเข้าใจก็เหมือนวงการการเงินเลยครับ ไม่มีสอนตั้งแต่ระดับมหาลัย เช่นเดียวกันความรู้เรื่อง health literacy เนี่ยในโรงเรียนก็ไม่มี ในมหาลัยก็ไม่มี 10 ปี 20 ปีให้หลัง ก็เดี๋ยวก็จะระเบิดอีกทีนี้ถ้า GDP ประเทศไทยมัน 500 billion US ดอลลาร์ต่อปี พวกเราที่อยู่ในห้องคือ the แบกกันอยู่ใช่ไหมครับ แล้วอาจจะเป็น gen สุดท้ายครับที่เป็น the แบกเพราะเด็กเกิดใหม่ไม่มีแล้ว แล้วถ้า GDP เรา 500 billion แล้วปีที่แล้วเด็กเกิดเหลือ 400,000 คน คนเสียชีวิตมากกว่าคนเกิด เหมือนกับปีที่แล้วเป๊ะๆติดกันเนี่ย อีกแค่ 50 ปี 70 ล้านเหลือ 33 ล้าน มี 2 อย่างครับ ไม่ออกลูกเพิ่มขึ้นก็ productive มากขึ้น แต่ใช้เทคโนโลยีไม่เป็นอีก productivity จะขึ้นยังไง GDP เราจะยังไง ถ้าเราใช้ AI ใช้อะไรไม่เป็น คนก็หาร 2 แถมคนที่อยู่เป็นต้นทุนอีก แล้วถ้าเราไม่เปลี่ยนจาก 30 บาท รักษาทุกโรคเป็น 30 บาท ป้องกันทุกโรคเนี่ยครับมา roll over ยังไงครับ เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะระเบิดแล้ว ซึ่งก็เลยเป็น topic ที่สำคัญที่อยากจะสร้าง awareness ให้กับคนไทย ก็หวังว่าจะเป็นแรงกระเพื่อมในวันนี้สร้าง awareness ให้มากขึ้นเข้าไปอีกนะครับ